โดยสารโดยทำการผ่านส่วนกลางเขาติดต่อกลับไปว่าให้ผู้โดยสารรับโทรศัพท์ได้
อืม ๆ
เขาก็รีบมาความผู้โดยสารรู้ว่าเป็น
Headshot.
ได้
Helmet protection.
กดกดกดหาเบอร์โทรออก
Double kill.
อืม
เขาชี้ผมดูว่าเนี่ยพี่นี่ไง มันขึ้นว่าวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดปีหนึ่งศูนย์
Headshot.
แสดง
เวลาตีสองครึ่ง
มีคนโทรจริง
มีคนโทรจริงพี่สองรอบ
มีคน อืม
สองรอบแล้วเขาก็เอาเบอร์เอามือถือเขาให้เขาดูเอามือถือ
Killer.
อืม
ของเขาที่เขาถืออยู่ให้ดูว่าเนี่ย
ครับ เออ
พี่มันมีจริงๆนะเขากดให้ดูว่า เนี่ยมีคนโทรเขาสองสายตอนตีสองครึ่ง
อืม ครับ
ของวันที่ยี่สิบแปด
เออ
ซึ่งเป็นเบอร์เนี้ย
อุ๊ย ขนลุก อืม
เขาถามก่อนว่าพี่ที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกว่ามันมีมันพูดไม่ได้ครับพี่
อืม
ประมาณนั้นเขาบอกอ๋อเขาเข้าใจแล้วโอเค
อือฮึ
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่
เหรอ
ครับทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ครับว่าใครโทรไป
อืม อืม คือถ้าคิดในมุมแบบว่า เอาสมมุติว่าหัวชนฝานะ
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่ามีคนเดินลงไปแล้วก็ไปกด อื้อฮือ แต่ผมก็บอกว่าเป็นสถานที่ผมไม่ควรพูดตรงนี้นะครับ
ครับ
คือ รปภ. เดินลงไปจริง เป็น รปภ. เป็นยามอะไรก็ตามแต่ลงไป มันก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับ
คือใครจะไปวางทิ้งไว้แล้วไปกดโทรศัพท์วางที่เดิมเหรอ?
คือ
หลักความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
อะ
พื้นที่ตรงนี้มันพื้นที่เฉพาะนะพี่ถ้าไม่มีใบอนุญาตลงไม่ได้ครับพี่รอพอก็ลงไม่ได้แต่แม้แต่หัวหน้าสถานีที่เป็นเจ้าของสถานีก็ลงไม่ได้
เหรอ อืม เหรอครับ? เออ
ต้องการขออนุญาตจากส่วนกลางครับเป็นหนังสือรับรองมาถึงลงได้ครับ
ๆๆๆ ครับ เออ เหรอ
ครับแล้วก็
เออ ๆ
กรณีถ้าเกิดรถไฟวิ่งผ่านเกิดการสั่นสะเทือนปุ่มไปโดนเอง
ครับ อืม
มันก็ไม่น่าจะไปโดนปุ่มที่เป็นเบอร์เจ้าของเครื่องปุ่มโทร
เออ
ควรเป็นเบอร์โทรล่าสุด
อื
แต่เบอร์โทรล่าสุดก็ไม่มีการโทรนะพี่
ม ครับ
ครับ
เออ เออ ๆ ๆๆ
ครับแต่ที่นี่ก็
เดี๋ยวก่อนนะอืม
ครับก็ก็เยอะพอสมควรนะพี่เพราะจะมีใกล้ช่วงใกล้ๆปีใหม่การเป็นโอกาสใหญ่ก็จะมีพอสมควร
ครับ เหรอครับ ใกล้ ๆ วันปีใหม่ ใกล้ ๆวันพระใหญ่
ใช่ ครับ
เออ เดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับไปตรงนี้ก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าเขาได้โทรศัพท์คืน
ครับ
โดยที่ทั้งหมดที่เราคุยกันมาไม่มีใครเห็นอะไรที่เรียกว่าของเลยนะ
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเลยนะคุณผู้ฟัง แต่ว่า
ไม่มีเลยครับพี่
อืม แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับโทรศัพท์ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรออกหาเจ้าของเครื่อง
ครับ ครับ
นะครับ ฟองถามนิดหนึ่งครับคุณเอ๋ว่า โทรศัพท์มันหล่นได้ยังไง
ครับ
ในเมื่อถ้าขึ้นไปบนรถไฟเนี่ย มันไม่น่าหล่น
อ๋อมันจะมีช่วงที่รถไฟจอดนะครับกับคันชาลาเนี่ยมันจะมีช่วงห่างประมาณประมาณสักประมาณเอ่อสามสี่นิ้วอะครับ
อา ครับ อืม
ความห่าง
ประมาณคืบหนึ่ง
ใช่
อืม
เขาจะทำร่วงตรงช่วงนั้นแหละครับช่วงที่มันห่างนั่นแหละ
ไอ้ช่องห่างเล็ก ๆ ตรงนั้นอะนะ
ใช่ครับ
เหรอ
โอ้ยพี่ตกรองเท้ายังตกได้เลยพี่
อือ ๆ ๆ ๆๆ
บ่อยมากรองเท้าโทรศัพท์
เออ
ของรถตุ๊กติ๊กอะ
ๆ อะฮะๆ
เขาตก
ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าของตกแล้วเนี่ย ใครจะไปเก็บเองนี่ไม่ได้
ครับมันเป็นพื้นที่ปิดครับพี่
อื ม เออ ๆ ก็เลยกลายเป็นปริศนาต่อไปว่าใครเป็นคนโทรนะครับ ทีนี้สอบถามนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ไหน ๆ ก็ได้คุยเอน่าจะเป็นสายสุดท้ายนะครับ ครับ ถ้างั้นเนี่ยพอจะอะไรที่มันพอจะเล่าได้ไหม เมื่อกี้ที่เอบอกว่า เอ่อ วันปีใหม่เอย วันใกล้ปีใหม่เอย
อ๋อ
มันมีเหตุการณ์อะไรแปลก ๆ อะไรเงี้ยครับ
ก็มันมีตั้งแต่ตั้งแต่แรกเริ่มครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนพื้นที่เอ่อค่อนข้างเก่าอะครับพื้นที่เก่าเป็นติดกับ
อืม ครับ อืม อือฮึ ครับ
โรงเรียนนายร้อยเก่า
อื
<laughs> บอกได้ไหมครับ
มอือ ๆ
อ่าแล้วก็เป็นจุดสองที่แก่ครับ
อืม
แล้วก็ระหว่างการก่อสร้างมันก็มีมีอุบัติเหตุบ้างเขาก็เก็บข่าวไว้ประมาณนี้
อืม ครับ อือฮึ
ก็อย่างผมเองอ่ะผมจะเจอประมาณถ้าไปพักไปนอนห้องพักเงี้ย
อืม ครับ อืม
ก็มีอำบ้าง
ครับ
อำจนนอนไม่ได้
อืม
จนแบบว่าต้องนอนแบบว่า นอนไม่ได้
อือ ๆ ๆๆครับ
มีน้องใหม่ไม่รู้เรื่องไปนอนพี่นี่จะเป็นตัวเลยคราวนี้วิ่งแทบไม่ทัน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ ที่ว่านอนไม่ได้
ครับ
คือยังไง ไหนลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งซิ
คือเขา เขาลืมตาขึ้นมาเห็นมีรูปร่างเหมือนคนตัวใหญ่ใหญ่มากพี่สูงจนเท่าเพดานอ่ะ
อืม อุ๊ย
ตัวดำอยู่ข้างบนเลยพี่
เหรอ?
คือเขาแบบตอนแรกเขาก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าเขาก็ยี่ตาดูนะพี่แล้วก็แล้วก็พอดีมีแสงไฟลอดจากประตูมาใช่ไหมพี่
อืมๆ ครับ อืม
เห็นชัดขึ้นอันนี้แบบเขาเขาแบบว่าเขาก็ตกใจแบบวิ่งตามเลยพี่เปิดประตูวิ่งมาวิ่งมาตาถึงบอกพี่เมื่อกี้ผมเจอผี
เออๆ ครับ
ผมก็พวกผมก็แบบอ้าวเจอเหรออะไรเงี้ย
อื ม ๆๆ
ประมาณนี้พี่
เดี๋ยวนะ คำว่าเจอแล้วเหรอ แสดงว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องมาใหม่อยู่เก่า
ครับ
เจอกันหมดเหรอ?
ครับ ก็มีตรวจสถานีอะพี่
อืม
เอ่อมันมีเจอสองคน
ครับ
อ่าเปิดประตูไปเพื่อจะไปเข้าอีกห้องหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีจะมีประตูข้าง
ครับ
ประตูข้างที่เป็นเห็นไฟไง ไฟเปิดพักออกเสร็จพี่จะเปิดได้ก็ก็เจอไฟ เปิดค้าง
อืม ๆ
เขาไม่แน่ใจเอ๊ะลมพัดหรือเปล่าก็ไปชะเง้อดู
อือฮึ
มันก็ยังเปิดค้างขนาดเหมือนคนเปิดเปิดเพื่อแอบดูอะพี่
อืม ๆ
ไม่ตรวจแล้วครับกลับบ้านดีกว่า
เหรอ?
<laughs> ประมาณนั้นนะพี่
เออๆ
ครับ
ๆ แต่จะว่าไปเนี่ยฟังดูว่าสถานที่ อะไรเหล่านี้เนี่ย มันมีเกือบทุกที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินนะครับ เอ่อ สถานีรถไฟฟ้านะครับ จะบนอากาศ จะใต้ดินเนี่ย มันจะมีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
เออ ๆ ๆ ๆ นะ แต่ทุกคนมีศรัทธาไหมครับว่า ถ้ามาแล้วเนี่ยจะต้องไปไหว้ ไปบวงสรวง ไปขอขมาที่ไหน อะไรยังไงก่อนเปล่า?
ก็จะมีใกล้ๆกับสถานีจะมีศาลเสด็จเตี่ยครับ
อืม
กรมหลวงชุมพรนะครับก็ถ้าใคร
อืม
เอ่ออยากสบายใจก็ไปไหว้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะมีการจัดทำบุญทุกปีอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ เหมือนกับนะครับ
มีทำบุญ อยู่แล้ว
เขาจะรู้ว่าช่วงปีใหม่ทำบุญ
อืม อ๋อ ที่บอกว่าช่วงปีใหม่
นึก
ช่วงวันพระใหญ่
ใช่ครับ
เหรอ
ครับประมาณนั้นนะครับ
เออผมก็อยากไปเหมือนกันนะ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
อือฮึ เอาล่ะครับ เอ นั่นก็เป็นเรื่องของโทรศัพท์ปริศนาครับ ผมก็เลยคุยกับเอต่อไปจนถึงเรื่องแปลก
ครับ
ๆ เรื่องอื่นที่เคยเจอนะที่ทำงานตรงนี้นะ
ครับ
เอ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
Chain Stopper.
ดีพี่ทีมงานทุกคน ผมเคยฟังรายการนี้มานานพอสมควรแล้วครับ แต่ไม่เคยได้ฟัง ได้ฟังกันเลย วันนี้โอกาสดีเลยมีเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบสอง ปีก่อน ซึ่งเท่ากับอายุผมตอนนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมแต่ตัวเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับรู้ แต่ตอนนั้นเนี่ยอายุเพียงหนึ่งขวบเท่านั้น พ่อกับแม่ เรื่องมีอยู่ว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า ซึ่งพ่อเป็นพนักงานขับรถไฟฟ้าในเขตตัวเมืองตากนะครับ ส่วนแม่มีหน้าที่เลี้ยงผมกับพี่สาวอายุมากกว่าผมประมาณเจ็ดปี วันนั้นวันที่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พศสามสิบสองครับ ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของผมพอดี วันนั้นคุณพ่อไปทำงานปกติ ซึ่งที่ทำงานพ่อจะอยู่ไกลจากบ้านพอสมควร คือถ้าออกจากบ้าน ต้องขับรถตามถนนในหมู่บ้านออกมาประมาณ สองถึงสี่ กิโล ที่ตรงนั้นจะเป็นแยกที่เป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ และจะได้ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำปิง แต่วันนั้นมีข่าวร้าย คือคุณพ่อเนี่ยถูกให้ออกจากงานที่ทำ เพราะว่ามีลูกจ้างชั่วคราว ประมาณเวลาสองทุ่มกว่าๆพ่อก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน พร้อมกับความเครียดเรื่องงาน จนมาถึงบริเวณสี่แยกที่มีศาล คุณพ่อจอดรถอยู่ไกลๆอยู่ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับแซงขึ้นไป และฝ่าไฟแดง เวลานั้นเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีรถนะครับ แต่มีผู้ชายซ้อนมาสองคน หัวเราะกันดังมากผ่านหน้าพ่อ ด้วยอารมณ์ของพ่อเลยพูดไปว่า มันจะอารมณ์ดีอะไรกันนักหนาวะ กูยิ่งเครียดอยู่ รอให้แม่งตายกันก่อนแล้วกันจะหัวเราะไม่ออก พอสิ้นคำพ่อพูดปั๊บ ก็มีรถหกล้อมาอีกคัน ชนมอเตอร์ไซค์ของพ่อเต็มครับ กลางสี่แยก พ่อก็ตกใจลงจากรถไปดู ปรากฏว่าคนขับเสียชีวิตทันที ส่วนคนซ้อนไปตายที่โรงพยาบาล หลังจากเสร็จเรื่องราวแล้ว พ่อก็ขับรถกลับบ้านโดยไม่คิดอะไร พอถึงบ้านก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับงานให้คุณแม่ฟัง แม่ก็ปลอบใจคุยกันสักพัก แม่นึกขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้เช้าไปทำโต๊ะจีนกัน แม่ก็เลยพาเดินไปที่คลองหน้าบ้านเพื่อไปล้างฝักบัวเพื่อมารองเท้าไฟในวันพรุ่งนี้ ในจังหวะที่พ่อเดินออกไป พ่อเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนตรงถนนทางเข้าบ้าน แล้วมองเห็นแม่ ที่นี่นะ แต่พ่อเนี่ยไม่ได้สนใจอะไร ก็ไปตัดใบบัวมาแล้วก็กลับเข้ามาบ้าน พอพ่อกลับเข้าบ้านปั๊บ ผมจากที่ว่ากำลังหลับอยู่ก็สะดุ้งตัวตื่น ตามคำบอกของแม่ แล้วสวดพร้อมกับร้องไม่ยอมหยุด ร้องได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมง อาการเริ่มเปลี่ยนไป